เราบ่เคยปากจักเทื่อเลยพี่น้องเอ้ย หรือว่ามาอยู่นำบ่าวบุญนำจะเป็นการไขปริศนาที่ว่าหาเราหมดกรรมบ่จังได๋
มื้อเช้า
บ่เคยปากจัก
มื้อเช้านี้เรามาล้มข่อยผู้นี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่มีลูก บ่มีผัว บ่มีผู้ใดดูแล
กินเลย
สดบ่วงก็ยังบ่เป็นพี่น้อง ความเราเป็น ความเป็นคนป่านะสิ
นี่นะ จับที่นี่ ที่นี่เลยอ่ะ
จะได้สอนนะ ไม้เท้า เป็นทั้งไม้เท้า เป็นทั้งอาวุธประกันตัว เป็นทั้งเสียม โอ้ สุดยอดเลย
กินแน่ หลังจากกินแล้วมากองไว้เด้อ ลูกจะเอามาล้างให้เด้อ โดย โอเค กู๊ดบาย กู๊ดบายว่าไหม กู๊ดบาย กู๊ดบาย
กู๊ดบาย
สบาย สบาย โอ้ โอเค ท่านผู้ชมเนาะ อันนี้คือความสุขเล็กน้อยที่ อ่ะ กินยา อ่ะ กินข้าว กินข้าวแล้วกินยา ลุงจะเอายาให้กิน
ขอจูงมือพระเดชพระคุณท่าน สักจึกมาแล้วพี่น้องเอ๋ย หนึ่งซับ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ พี่น้องเนาะ มื้อนี้พวกเฮาก็ได้เฮ็ดอาหารต่างประเทศเนาะ ให้เด็กน้อยกินเนาะ แล้วก็หมดแล้ว
เออ หมดแล้วนะ
หมดแล้ว
อ๋อ กินกันเนาะ
จงให้อีนู่นนั่นถ้วยหนึ่งก็ได้
เออ เออ แน่ๆ
อันเอาไว้ถ้วยหนึ่งก็ได้
แน่ๆ พอดีก็เอาไว้ที่นี่ เบิ่ง เออ บ่วงนี่เนาะ
นี่บ่าวบุญนำมัน
จังซี่แหละพี่น้อง แต่ละมื้อเฮาได้มาเนาะ เฮาก็ต้องได้เบิ่งเขาเจ้า ผู้เฒ่าผู้แก่ เออ บ่วงลูกเอา เอาแม่ลูกเจ้า เออ
มีแล้ว
เออ มีแล้ว มีแล้วเนาะ ได้เบิ่งผู้เฒ่า โดย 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 เบิ่งผู้เฒ่าผู้แก่จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่มี เขาก็ฝากฝังชีวิตกับเฮา โดย อ๋อ ลุงจันทร์ว่ะ โอเค เอา ไอ้จะจัดการตัวหนึ่ง นี่ยังอยู่สองห่อ โอเค โอ้ จัน หรือว่า นี่ หรือว่าแบ่งอันนี้ให้เด้อเนาะ เพราะว่าสองคนน่ะเขากินบ่หมดดอกเนาะ บ่ จิแบ่ง
อยู่หั่นบักหลาย
เออ บ่ จันเขาสิแบ่งโตเขา
ที่ละพี่น้อง บ่าวบุญนำนะ บ่ได้ สิว่าจะได๋ อันนี้มันของแท้เนาะพี่น้องเนาะ ข่อยหรือว่าผู้ใดก็ดีเนาะ มันของปลอมเนาะ ยังเข้าบ่ถึงเขาเทื่อ ของแท้ คือมื้อเช้านี้บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ แม่เฒ่าแพทย์นะ มาหาเนาะ บ่าวบุญนำก็ส่งโอวัลตอกโอวัลตินให้กิน โอ้ ก็ดีใจเลยแม่เฒ่าแพทย์นะ เราคือสิบ่เคยแบบสัมผัสแบบนี้เนาะ อาจารย์เนาะ ไปว่านะ
เราบ่มีลูกมีหลานเลยเนาะ
บ่มีลูกมีหลานเนาะ
ไปหาพระจันทร์
อ่า
ปุ๊บเลยแล้ว
ตัวใดของพ่อเฒ่าจัน
เออนี่ของตัวนี้ เขาไปให้อันพระจันทร์
อ่า
พอเขาจะได้เอายาเรากิน
อืม
เราเป็นไข้ ผู้อื่นๆนี่เราบ่สิลุกก่อหมอนี่กินยาก็บ่กินนี่
เด็กน้อยกำลัง
อาจารย์อาจารย์เอ้ยอาจารย์ Good morning, good morning, good morning. Hello, my name is บุญจันทร์ อ่ะกินข้าว
บุญจันทร์
ไหม กินข้าวแล้วก็กินยา อ่ะขึ้นมา
ด้วย
อ่ะกินยาอ่ะกินข้าวกินข้าวแล้วกินยาลุงจะเอายาให้กิน
เป็นไข้พี่น้อง
กินข้าวเด้อกินข้าวแล้วกินยา
ไข่หลายปี
หลายปี
ลืมแล้วอ่ะ
อ่ะกินแล้วกินยาเด้อ
สี่คืนละ
ยาก็จัดไว้ให้แล้วเนี่ย อ่ะกินเลย
เมื่อวานนี่ก็
กินแล้วกินแล้วกินยา
แม่น
ได้
มาเบิ่งพ่อเฒ่าจันเด้เนาะ
บ่แม่นหรอกมันเป็นไข้แต่ดีอันนี้มันไข้ยุง
ไข้ยุงเนอะ แล้ว ลองเบิ่งคันว่าอันนั้นเรามาแล้วเอาไปเข้าห้องหมอเนาะ พอคันกินประเภทยาที่ว่าจัดให้2-3ซุนนี่บ่ดีก็แสดงว่าเป็นไข้ยุงแล้วสิเอาไปบ้านอาบน้ำอาบในแล้วขี่รถไปบ้าน พอดีเขาเอารถซิ่งมาเนาะ ย่า คันบ่ดีแท้ๆเราไปแพทย์ไปหมอเนาะ ไปแพทย์ไปหมอเนาะอดทนเด้อกินยานี่ก่อนเนาะคันบ่ดีเราไปแพทย์ไปหมอ
ถ้าอายมากกัน
เบิ่งตีนมือเย็น ก็บ่ได้เย็นนะเว้ย เราคมปากบ่
คนปาก
อ๋อ เบิ่งโอเคเอายาพื้นเมืองก่อน อ๋อเพราะบ่าวบุญนำก็เป็นยาพื้นเมืองอันดับหนึ่งเด้
เอาหยัง
เอา คันไข้ยุงเนี่ยเอาประเภทกกพุกกกพุกกกที่ว่าเป็นบอนใหญ่ๆบอนป่าคันๆนั่นนะ
อ๋อ
เพราะว่าบ่าวบุญนำเคยเป็นไข้ยุงมาหลายปีก่อนแล้วเด้
อืม
เพราะว่าคือว่าเขาว่าไข้ยุงนี่บ่ยากเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่าวบุญนำบ่มีเลยเสือไข้ยุงเพราะกินยาจากธรรมชาตินี่
มา
ยาพี่บอกพี่น้องเลย
โอ้
บอกเนาะ
อ่ะกินข้าวใส่เขาแล้ว
เฮ็ดกิน ไปมื้อนี้เฮาไปส่ง
บ่นู่นบ่กินเถอะ
กินครับ
กัน โอ้ยังน้องเต้ายังนั่นเนาะได้กินได้ลูกเด้อกินอิ่มเด้อนี่
เขากินบ่หมดดอกจัน
ฮะ
เขากินบ่หมดดอก
คันบ่หมดแล้วจงมาให้น้องเต้าเด้ออย่าทิ่มเด้อแล้วเข้าได้ลูกบ่เอามาซาเติมเด้อ ไปเข้าไปทางบุกลับไปทางแพทย์ไป เนาะ
บ่าวบุญนำได้ดูแลเขานี่ส่ำกับ เบิ่งแม่แหละพี่น้อง
ท่านผู้ชมแล้วก็มี ไลน์ FC ว่าเป็นหยังบ่เบิ่งแม่ตัวเองนะ
เอออันนี้ขอเป็นพยาน
อันนี้ อันนี้แบบว่าก็อยาก
เพราะว่ามื้อนั้นก็ไปนำเนาะเออบ่นำเราไป
ก็อยากให้เพิ่นมาอยู่นำแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นยังบ่พร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าถ้ามาทุกเดือนนี่บ่าวบุญนำได้ปะได้ทิมบ่ข้าวนำสัมปาเงินคำบ่าวบุญนำได้ส่งทุกเดือนถือว่าบ่อึดบ่ยากเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่พร้อมมานำบ่าวบุญนำเทื่อเพราะว่าบ่าวบุญนำยังบ่มีเฮือนยังบ่มีอีหยังต่างๆเทื่อเพราะยังเป็นภาระเนาะเพิ่นก็บ่อยากเป็นภาระเพิ่มเติมนะมีแต่ว่าบ่าวบุญนำก็ได้เบิ่งทุกเดือนนะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าบางคนจะว่าเฮ็ดดีนำผู้อื่นเป็นหยังบ่เฮ็ดดีนำแม่ตัวเองหันนะ ความเฮ็ดดีนะพี่น้องเอ้ยแม่เฮาน่ะ มันไผสิบ่เฮ็ดดีเนาะแต่ว่าคือว่าเพิ่นเนี่ยยังบ่พร้อมเฮาก็จำเป็นพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ยังบ่ทันมีหยังเด้
เพราะว่ามื้อนั้นเบาบุญนำก็ไปสวนเนาะ
อืม
ข้อยก็อยู่หั้นเนาะ จะไปสวนแล้วเราว่าเราบ่อยากมาเทื่อ
อืม บ่าวบุญนำบอกได้ว่าขายซะแม่ขายแล้วก็มาอยู่นำลูก หรือว่าถ้าบ่ขายก็บ่เป็นหยังปะหั้นแหละแล้วก็มาอยู่นำลูกเอาเราก็ยังบ่มาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ยังยืนยันคำเดิมว่าบ่พร้อมบ่ถึงเวลา ถือว่าแต่ละเดือนบ่าวบุญนำก็ได้ส่งเงิน เดือนละล้านกีบพี่น้องเอ้ยแล้วก็เข้า เนาะเอาเว้าความจริงเลยเนาะ เดือนผู้เดียวนี่กินล้านกีบล้านกีบนี่ถึกอยู่ประมาณ2,000เนาะ
แม่น
2,000ค่าน้ำค่าไฟก็น้อยเดียวผู้เดียวเด้ เรื่องของอยู่ของกินเฮาก็แยกย้ายต่างหากก็ถือว่ายามเจ็บยามเป็นเฮาก็ได้แล่นพาเพิ่นไปเบิ่ง
แบบเราอยากพึ่งตัวเองนะ
อะไรเพิ่นตัวเองเราก็เห็นความลำบากของ
เราเคยมาเฮือนเจ้าหรอบ่
บ่เคยมาแต่ว่าได้ถ่ายได้โทรวิดีโอมีหยังแล้วก็เพิ่นเบิ่ง
เราก็สิรู้สภาพเนาะ
ได้โทรร่วมกันมีหยังต่างๆให้เบิ่งเพิ่นก็เห็นเนาะก็เพิ่นก็เฮาก็อยู่เรือนเพิ่นดินผู้อื่นหั้นนะเพิ่นก็เข้าใจ
อืม
จังซั่นล่ะไป เอาของให้จ้องไปเท่านี้ก่อนเนาะ เฮ้ยเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยไฟลวกไปจนหดเลย อันนี้แหละอันที่เฮาอึดหลับอึดนอนอยู่เมื่อคืนนี่นะ Hello mama
<laughs> มาแล้วมา
mama Hello mama is right แม่นบ่
Food
Food is right
noodle noodle and rice
Noodle
rice
and rice
yes
or
breakfast
breakfast
เอออาหารเช้า
or breakfast. Ooh, thank you เลย thank you เลย
Enjoy your breakfast.
Thank you very much.
<laughs> เด้อเรานบได้ เจ้า เอ้ย
Oh, thank you very much.
นี่เรานบได้
ว่าดูเป็นบ่แม่ Thank you very much.
เนี่ย
ว้าจริงแล้วก็มันมัด
Thank you so much.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you so much. Oh.
โอ
Oh, very good, very good.
้ Thank you so much.
Oh, very good, very good. Thank you. อ่ะ
Enjoy your
Enjoy ก็คือว่าตักกินเลยแม่อ้าว
จานคันค่อยบอกอังกฤษกับเราเนี่ยเราต้องได้ภาษาอังกฤษเลยเนาะ
ฮักโซนนี้น่ะผู้ใดเข้ามาแล้วสมองเขาดีหยังวะผมจำเขาดี เอาแม่กินเด้อเอากินเลย
Enjoy your lunch, your breakfast.
โอ้อันนี้อย่าไปทิ่มเลยจานอันนี้มันกินขั้นเท้าเขาเด้อ
อิหยัง วะ
นี่ผู้ละอันเลยเด้อ
เออบ่ละอันเลยเนาะ
เอาแม่ กินข้าวนี่
ผู้นี้เนาะพี่น้องเนาะบ่มีลูกบ่มีผัว
เพิ่งมา
บ่มีผู้ใดดูแล
กินเลย
เนาะ อันนี้เห็นแม่นฮากะมาแม่นบ่บ่นำ
แม่นฮากมา
ปกติเราจะบ่ปากแต่มื้อเช้านี้เราไปปาก
เราว่าเป็นไอ
เป็นไอเราว่านะ สดบวงก็ยังบ่เป็นพี่น้องความเราเป็นความเป็นคนป่านะสิซ้ำใดเนาะพี่น้องเนาะสดบวงบ่เป็นเด้พี่น้องนะ
จับเลยแม่จับที่นี่นะจับที่นี่ให้ที่นี่เลยอ่ะ
จะได้สอนนะ
เออ
เพราะว่าเรากินแต่ของป่าจานแบบนี้เราสิขุดมันได้บ่
จับเลย เราขุดเก่งเลย
ว่า
เก่ง เห็นบ่
เออป่าพี่น้อง
เสียม นี่แหละเสียมขุดมันเขา
ไม่เท่าเป็นทั้งไม่เท่าเป็นทั้งอาวุธประกันตัว เป็นทั้งเสียมโอ้สุดยอดเลย
เออของแม่ทับุ
เออ นี่ละปากเลย
ของแม่ทับุเนอะ เออเนี่ยเริ่มเป็นแล้วพี่น้อง้
โอ สุดยอดสุดยอด
ถือว่า เราบ่เคยปากจากเทื่อเลยพี่น้องเว้ย หรือว่า มาอยู่นำบาวบุญนำจะเป็นการไขปริศนาที่ว่า เรา มุดกำบ่จังได๋
มื้อเช้า
บ่เคยปากจัก
มื้อเช้านี่เรามาล่มข่อยว่าเป็นไอแล้วข่อยบอกบุญนำว่าบุญนำจะว่าเราปากบ่เป็นแล้วจะว่าอันนั้นแม่นแม่เฒ่าบุข่อยว่าบ่นะบ่แม่น
เอ๊ะเนาะอันนี้นะเว้ยมันควันนี่นะที่สะเดา บัดนี้บ่ต้องไปจูดเด้อนั่นเด้อบ่ต้องจูดเด้อนั่นเด้อมันควันทึกตาเด้อ เออเอากินกินแล้วมันแล้วก็เมียนเด้อ นี่ ดีใจพี่น้องเอ้ย
ดีใจเนาะ
กินได้ไหมเด้อกินกินแน่หลังจากกินแล้วมากล้องให้เด้อลูกจะเอามาล้างให้เด้อ โดย โอเค goodbye goodbye ว่าไหม goodbye goodbye
Goodbye
สบาย
สบาย
โอ้โอเคท่านผู้ชมเนาะอันนี้คือความสุขเล็กน้อยที่เราสร้างเนาะ
เราลุกแต่4 โมงเรามานั่งฟิงไฟได้ไหมทัพแพทย์นะ
นี่แหละอัน
ข่อยถามเราว่าหนาวบ่เราว่าเออว่าจังซี่ ฮะ นี่ก็คือเนาะพี่น้องเนาะคันผู้ใดบ่เชื่อเนาะมาเบิ่งด้วยตาเนาะ ว่าบาบุญนำสร้างภาพบ่หรือว่าจังไดเนาะเพราะว่าข่อยนี่ เห็นสภาพพี่น้อง ข่อยเฮ็ดบ่ถึงลาวข่อยก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดสิเฮ็ดแบบลาวได้เนาะ คำเว้าคำนี้เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะบุญนำนี่แม่นเฮ็ดแท้เนาะ ฉะนั้นผู้ใดที่อยาก
เอามาหลักอยาก
ช่วยเหลือหรือว่าอยาก ฝากสิ่งของให้เนาะความจำเป็นเนาะอย่าลืมติดต่อไปที่บ่าวบุญนำเด้อพี่น้องเด้อ ช่องBN สาวลาวเนาะ ไปคอมเมนต์บอกได้เนาะว่าอยากซอยหยังเนาะ FC sakjeuk ก็ได้เนาะ30,000 คนที่กำลังติดตามเนาะ หรือว่าไปเบิ่งในเฟซไป Facebook เราก็ได้เนาะ Facebook เราละแม่น
บุญนำ
บุญนำแพงตะกุลเนาะภาษาไทยแต่เขียนแบบภาษาลาวเนาะ
โดย
แล้วก็ไลน์เป็นหยังจัน
ไลน์ BN 4822229
BN 482จากโตจัน
2 4โต
2 4โตแล้วก็เก้าเนาะหรือว่าเบอร์โทรจัน
020
โทรมาแต่ต่างประเทศต้องบวก85620เนาะ85620มีหยังจัน
789
789
22333
22333นะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากซอยเรือหยังเนาะก็หรือว่าอยากฮู้ข่าวของพี่น้องเผ่าตองเหลืองเนาะเพราะว่า
ได้ เออบ่กินเบื่อแล้ว
อันนี้เบื่อแล้ว
โอ้
บ่กินอันนี้คันบ่กินกิน2เม็ดก่อนเนาะ
ยาทิฟฟี่พี่น้อง
พออิ่มแล้ว
อิ่มเอาไว้ให้น้องเต้านะ
อ่ะโอเคกินตัวนี้ก่อนเพราะว่าอันนี้น่าจะบ่ถึกพอกินมาเอ๊ะแท้จริงก็กินแต่ซองคาบนึงก่อนมันก็จะด
ยาต้านเชื้อี หาก็กิน
แน่หากว่ากินซองคาบนี่จะให้มันดีแต่เดี๋ยวนี้กินอันนี้เมื่อวานนี้ดีได้บ่
แล้วเป็นวัดจันทร์เอาทิฟฟี่
บ่ เป็นไอเอ็นบ่ โอเคกินตัวนี้ก่อนเนาะคันบ่ดีแล้วออกมาแล้วเขาสิพาไปห้องหมอ
ว่ากินยาตัวนั้นว่าเป็นยึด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 
เป็นยึดยึดยึด
ตับ
มันอันนั้นนะเมานะเมายานะ
จอก
เดี๋ยว
อะลูก ฮะ
ฮัลโหลโอ้
เด้ออันนี้บ่แม่นจอกคุณนะลูกจอกตัวนี้เอาไปล้างไว้อันนี้จอก
ไปล้างแล้วก็บ่เป็นหยังหรอกกาแฟกระติมซื่อ
เอาไปล้างก่อน เอาไปล้างก่อนลูกไปล้างก่อน
จ้า มือช่วยน้องน้องพาละอาบเด้อ
เอาไปล้างเอาไปล้างก่อนเอ้ย no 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 เอาไปล้างพาเราอาบน้ำ
เราข้าวไล่นะเดี๋ยวเม่นไล่อะอันนี้นี่เย็นให้เรามาเด้ซองมาเด้อันนี้ซองแต่มื้อนั้นพุ่นนู่นนี่นะบ่เบิ่งประตูน่ะนี่โอลาลินปกไล่ซอง
แม่นบ่ปลุกว่าบ่ต้องหาใส่ข้อยอีกินว่าหากเพิ่นว่าอีกินน้ำต้มข้อยก็ต้มน้ำหั้นให้มันกิน
กินน้ำอันนี้จึงดีอย่ากินน้ำต้มน่ะเด้อ
พอตู้บ่นู่นบ่
บ่แม่นเขาก็ฮักกันเขาก็
ว่า
เสื้อเผาพันเขาบ่ทิ่มกันเด้อ
โอ้
มานี่เอาทิ่มอันนี้น่ะไปใส่มากินอย่ากินน้ำต้มเด้อกินน้ำต้มน่ะบ่มีแห้งเด้อกินอันนี้แล้วมันมีแห้งเชียวกินนี่เลยเด้อ
เนาะ สิแหละพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
เข้าก็บ่กินดอกมื้อ
ขอย้ำเติมว่าสองทางติดต่อหรือว่าสองทางช่วยเหลืออยากให้เว้านำบุญนำหลายกว่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราเฮ็ดแท้ทำจริงเนาะผู้ใดบ่เชื่อมาเบิ่งให้เห็นกับตา
กินยาบ่เซาต่อไปเราไป
เนาะ
อันนี้มันเด้อ
ปัวเป็นโรงหมอหั้น
มันกินเด้อแม่นน่ะบัดนั้นพอดีบ่ยานจัดเพราะว่ารถใหญ่เขาก็มีเราไปห้องมองเมืองเลย
เนาะ
ไปง่ายเนาะดีละดีละมันนั่นละอาบน้ำเด้ออาบน้ำแล้วนุ่งเครื่องมางามๆเด้อเราไปห้องหมอเด้อบัดนั้นเด้อ
น้องก็สิไปนำ
ไปน่ะไปนำกันเอาเบิ่งนำกันหั่นเราไปเราสิย่างไปซินี่แหละ
นะพี่น้องเนาะ
เข้าแล้วเด้
ก็ขอขอบใจที่ติดตามรายการเนาะขอให้ท่านมีความสุข
ลูกมาอิ่มแล้วหรือบ่ลูก
เนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะบ่าวบุญนำก็สิกินข้าวละ
อันนี้มันของผู้ใด